สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิววิธีการใช้แอป Seesaw กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปสอนวิธีการใช้แอป Seesaw เราจะบอกข้อดีคร่าวๆของแอปก่อนนะคะ ก็คือแอปนะคะเราสามารถส่งรูปส่งไฟล์ส่งงานได้แทน ไลน์ เลยค่ะ อย่างเช่น ไลน์ นะคะ ข้อเสียของ ไลน์ เวลาเราส่งรูปเป็นจำนวนมาก อัลบั้มมันจะเต็มค่ะ อัลบั้มมันจะเต็ม แล้วก็พอส่งรูปเป็นเวลานานๆ แล้วเราจะกลับไปบันทึกมันจะบันทึกไม่ได้ เพราะว่ามันจะหมดอายุ แต่ในแอป Seesaw นะคะ สามารถเก็บรูปภาพได้ตลอด เก็บไฟล์งานเราได้ตลอด เหมือนเป็นแฟ้มสะสมงานของตัวเองอะค่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราจะไปดูวิธีการใช้แอปกันเลยค่ะ
สำหรับของคุณครูนะคะ ให้กดเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่า Seesaw กดเข้าไปที่คำว่า I'm a teacher ล็อกอินอีเมลให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มนักเรียนเข้าคลาสค่ะ กดไปที่ Joiner กดไปที่ Student กด Yes แล้วก็นำ คิว อาร์ code Copy คิว อาร์ code ไปวางไว้ให้นักเรียนในไลน์กลุ่มได้เลยค่ะ สำหรับนักเรียนนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอป Seesaw ได้ที่แอป Play Store ได้เลยค่ะ พอดาวน์โหลดเสร็จนะคะ แอปก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็กดไปที่ I'm a Student ค่ะ แล้วก็ล็อกอินอีเมลอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่โค้ดคลาสที่ได้มาจากครูนะคะ แล้วก็จะได้มาอยู่ที่หน้า To Do แล้วก็รอครูสั่งงานค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการสั่งงานนักเรียนนะคะ กดเข้าไปที่ Library ค่ะ ก็กดที่ My Library แล้วก็กดไปที่ Quiz Activity or Assessment ค่ะ เราก็สร้างกิจกรรมนะคะว่า จงบอกชื่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์มา ห้า อย่างค่ะ ก็กด Assign นะคะ แล้วก็กด Assign Now ค่ะ กด Go to Class แล้วก็จะขึ้นหน้านี้ที่เราสั่งงานนะคะ แล้วงานก็จะขึ้นมาให้นักเรียนนะคะ นักเรียนก็กดเข้าไปทำค่ะ กดไปที่โน้ตเพื่อพิมพ์คำตอบ กดติ๊กถูกที่มุมขวาบนค่ะ มันก็จะขึ้นว่าเราส่งงานแล้วค่ะ ส่งงานแล้วครูก็กดไปที่รีวิวค่ะ แล้วก็ตรวจเช็คดูนะคะว่านักเรียนส่งงานมาถูกต้องตามที่เรากำหนดหรือเปล่า ก็งานแต่ละคนนะคะก็จะขึ้นบอกเวลาว่าส่งวันไหนเวลาเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็กดไลค์นะคะ เพื่อตรวจเช็คว่าเราตรวจแล้ว มาสั่งงานนักเรียนกันต่อนะคะ กดไปที่ Library กดไปที่ My Library แล้วเราก็จะสั่งงานว่าให้นักเรียนส่งเพลงที่นักเรียนชื่นชอบเป็นลิงก์ YouTube ค่ะ พอสั่งเสร็จแล้วเราก็กดที่ Save ค่ะ แล้วก็กด Assign ค่ะ แล้วก็กด Assign Now ค่ะ แล้วก็กด Go to Class ค่ะ พองานเด้งปุ๊บนักเรียนก็ไปทำเลยค่ะ กดที่ลิงก์ค่ะ แล้วก็นำลิงก์ YouTube ที่มาจาก YouTube เอามาวางไว้ได้เลยค่ะ กดติ๊กถูกค่ะ แล้วก็จะติ๊กถูกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะขึ้นว่าเราส่งงานแล้วค่ะ มานะคะ จะสั่งงานรวดเดียวสองงานเลยค่ะ โดยกดไปที่ Assign Activity ค่ะ กดไปที่ Quiz Activity ค่ะ โดยตั้งชื่อกิจกรรมนะคะว่าให้นักเรียนวาดรูปดอกไม้ โดยใช้ Drawing ค่ะ กด Assign Now ค่ะ กด Go to Class แล้วก็จะขึ้นว่าเราสั่งงานแล้วค่ะ และงานสุดท้ายนะคะก็ให้นักเรียนส่งรูปธรรมชาติที่อุปกรณ์ของนักเรียนค่ะ งานที่ส่งทั้งหมดก็จะขึ้นโพสต์ตามวันที่ที่ส่งเลยค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนก็กดเข้าไปทำงานค่ะ กดไปที่การวาดค่ะ แล้วก็วาดตามโจทย์ที่กำหนดเลยนะคะ โจทย์ที่กำหนดวันนี้ก็คือวาดรูปดอกไม้ค่ะ ก็วาดไปตามที่โจทย์กำหนดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกที่มุมขวาบนค่ะ แล้วก็จะขึ้นว่าเราส่งงานแล้วค่ะ งานที่สองจะเป็นงานส่งรูปค่ะ กดอัปโหลดค่ะ แล้วก็กดไปที่โฟโต้ เลือกรูปที่เราต้องการเลยค่ะ พอเราได้รูปที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ติ๊กถูกที่มุมขวาบนค่ะ แค่นี้เราก็สามารถส่งงานเสร็จทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะครูก็จะมาเช็คงานนักเรียนค่ะ ก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลยค่ะ เช็คงานทีละอันทีละอัน ตามที่นักเรียนส่งมาได้เลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะกับการสาธิตวิธีการใช้แอป Seesaw ง่ายแล้วก็สะดวกสบายต่อตัวเองมากนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย